นี่ก็เป็นอีกชุมชนอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความแข็งแรงนะครับก็อยากให้อยู่กันอย่างนี้เยอะๆแล้วตลอดไปเพราะว่า นะหลายกลุ่มที่ผมไปสอนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาก็ไม่ดีเขาก็ดีแต่ว่า อาจจะมีมาบ้างล่อยหลอบ้างแต่งกายก็ไม่ค่อยเหมือนกันใครนึกอยากจะมาก็มาใครนึกอยากมา มันไม่มีระบบ แต่พอเห็นกลุ่มนี้อย่างน้อยเนี่ย เสื้อเหมือนกันโอเคนะ โอเคนั่นมันบ่งบอกถึงว่า ความสามัคคีความพร้อมเพรียงในกลุ่ม ดูแล้วมันก็น่าสอนดี นะยิ่งไปงานแล้วก็ได้ตังค์ด้วยยิ่งดีใหญ่ นะ ความจริงการได้เงินเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเรื่องเด่นอะไร ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ไอ้ที่มีปัญหาคือไม่ได้เนี่ย <laughs> เรื่องไม่ได้เรื่องใหญ่ เรื่องได้ไม่ใช่ปัญหา
ปัญหามากกว่าคือได้แล้วไม่พอ
ได้ แหมใช่ทีตัวเองมีรถแคมรี่ขับแหม โอเค นะครับการร้องเพลงตอนนี้ UN ก็ประกาศการร้องเพลงเป็น ยารักษาโรคที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงวัย ร้องไปเถอะครับ ร้องในห้องเนี่ยร้องเข้าไป แต่อย่าไปร้องข้างถนน
ได้ตังค์นะตรงนั้น
ไม่ได้ตังค์ด้วยและเราอาจจะได้หมอเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้วก็ผู้ช่วยพยาบาลเพิ่มอีก2 คนเขาจะมาช่วยพยุงเราไปอีกที่หนึ่ง ฮะ ไปอีกที่หนึ่งที่เขาไม่ให้เราร้องเพลงข้างถนน นะทุกวันนี้มีติดต่อเข้ามาหลายที่มากพยายามจะให้ไป ผมก็สอน จะเน้นเป็นหลักสูตรวิชาการมากนักเดี๋ยวพี่ๆก็จะรับกันไม่ไหวแล้วก็จะหลับในที่สุด ก็เลยเอา เรียนบ้าง ร้องบ้างเพราะเราไม่ได้มีการสอบ นะแต่ผมกำลังจะมีหลักสูตรการร้องที่จริงจัง เรียนด้วยกัน เดือนครึ่ง สัปดาห์ละ2 วัน มีสอบมีการบ้าน มีศิลปินเข้าไปร่วมสอบด้วย เสียตังค์ไหมผมพูดได้คำเดียวครับเสีย แล้วมันจะจัดทำไม
ดีไม่มีฟรี
ถูกฟรีไม่มีในโลกนะครับ ไม่มากแต่ว่าคืออย่างนี้ครับที่ผมคิดไว้เนี่ยคือ วันไหนมีศิลปิน ผมก็จะบอกว่าพี่วันนี้มีศิลปินมานะบอกล่วงหน้านะครับ8 โมงพี่ช่วยกัน ผมไม่ต้องพูดถึงผม ไม่ แสดงตัวเองว่าตัวเองใหญ่สอนดีอะไรไม่ใช่อย่างนั้นแต่วันไหนมีศิลปินเราก็ช่วยกันออกคนละไม้คนละมือวันไหนไม่มีศิลปินพี่ก็ไม่ต้องออก อย่างนี้มันสบายใจทั้งสองฝ่าย ศิลปินในที่นี้คือเป็นศิลปินที่พี่รู้จัก มันนะแล้วเราเรียนร้องไม่เรียนอย่างนี้ ไม่ใช่มีคาราโอเกะ ผมเรียนเป็นดนตรีสด เพราะฉะนั้นเราวัดผลจากอะไรจากที่พี่เรียน สุดท้าย เมื่อจะจบ พี่ก็จะมีเพลงของพี่5เพลง5เพลงที่พี่เลือกพี่ก็เลือกมา1อัลบั้มจะบรรจุอยู่ในทั้งได เป็นผลงานของพี่เอง เพลงเราก็จะทำเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะต้องฝึกฝนคือ1ร้องให้ได้และต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นการวัดผลครั้งสุดท้ายสุดก่อนจะจบ พี่จะต้องเข้าห้องอัดเสียง ไม่ธรรมดา แล้วไม่ใช่ว่า คือเราไม่จะไม่ปล่อยให้พี่ๆร้อง แบบถูกๆผิดๆไม่ใช่ พี่ไปเปิดให้คนอื่นเขาฟังเขาบอกคนนี้ร้องเพลงดี เพราะ แม้กระทั่งพี่ไปเปิดในรถแล้วก็ฟังเสียงตัวพี่เอง พี่อาจจะไม่นอนไม่ง่วงนอนเลยตอนพี่เปิดไมค์ ทำไมมันร้องอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่อะร้องที่ ช่วยกัน ผมยินดีพาพี่ไป ในเข้าสู่ สิ่งที่เป็นความหวังในชีวิตพี่อีกแขนงหนึ่ง นะร้องเพลงนะเราอย่าไปฝึกแล้วก็ไม่มีผลงานไม่มีเวทีขึ้นเวทีคอนเสิร์ตมันมีทั่วไป